ชิบหายแล้วแม่งกูได้อาอาแล้วไอสัตว์
เดี๋ยวพูดก่อนเพื่อน
อา
มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเข้าตัว
อา อะไรกูนึกว่ากูจะได้กูนึกว่ากูจะได้อาอาไอ้เหี้ย <laughs> เห็นกูทำมาว่ามันจะง่ายส่งสัญญาณว่าอะไรส่งสัญญาณว่ากูอันตรายเหี้ยมาดิ
ขอร้อง อย่าหยุดร้อง
เออขอลองอย่าหยุดลอง อ่า
ไอ้เหี้ยอะไรวะร้องได้ไงวะเพื่อน
ไม่ต้องงงไม่ต้องงง พลาดเองอ่ะออกมาชาร์จผิดด้าน อ่า มาดิ
ยังไม่ยังไม่ยังไม่ยึดยังไม่ยึดไอ้ชั้นคนไม่รอเพื่อนวะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ไม่ดีอยู่แล้วได้ไฮไลท์อย่างเงี้ย สี่จุดแปด อาร์ มาทุกคน อ่า อ่า
เมื่อกี้เห็นไก่มันเข้าไปบวกสองตัวเลยตามไป
ไอ้เหี้ยเดวิ เก็บไม่ได้นะ อ่า เดี๋ยวโดนกูแน่มาดิ
ปากับกับลีและเคมีคอล แค่มีตังค์กับยาดูคนละทีเราไปแบบ critical Hit them all That's why all we need สารเคมีดูดกันฟรีดูดอีกทีเราไปแบบ critical Hit them all
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ เอ็ม วี พี นะครับก็เซิร์ฟเนี่ยเขาจ้างมาบ่อยนะครับผมเลยจะลองทำคลิปแบบว่า real ๆดูสักคลิปนะครับอันนี้ผมก็ใส่เป็นเซต สี่จุดเก้า ใหม่มาเลยนะครับ ขี้เกียจมาพูดแบบว่าโปรโมชั่นแนะนำนู่นแนะนำนี่นะครับเพราะมันไม่มีของตามของแชร์เลยนะครับมันเป็นแบบว่า อัพโปรโมชั่นแล้วก็แบบเด็กซัดกันแบบนัวๆ war clan อะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม ของตามของแชร์ของแจกเนี่ย เรียกได้ว่าไม่มีเลยนะครับ มันจะเป็นเกราะเหล็กเอานะครับถ้าสมัครใหม่อะไรอย่างเงี้ยมาครับ เราต้องแบบว่าโฟกัส in game นิดนึงนะ ผมจะเล่นให้นานที่สุดอะเซตเนี้ย เออไอ้เหี้ยกูยิงตั้งนานไม่ตาย ไปตายให้ฟาร์มัส เหลือจะเชื่อ เปิดคลิปมา
ครับ
ต้องมาเจออะไรแบบนี้
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
Thank you.
ขอเป็นวัยรุ่นทำทุนแล้วกันนะทุกคนได้มาละ หัวตัว สี่จุดเก้า หัวตัว สี่จุดเก้า แล้วนายจะเอาเป้ากับกาลิวเราอ่ะมาดิการที่เราจะเป็นวัยรุ่นทำทุนนะครับ เราก็ต้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาของของเขามาใช้ไงครับจะงงอะไรกันล่ะโซนเมื่อกี้มันนัวไปนะอยากได้ความสงบ โอเค วิ่งมาตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็วิ่งไปตรงนั้นเออดีเหมือนกันไอ้เหี้ย อืม ไม่แนะนำให้เล่นแบบผมนะครับวิ่งซนเป็นแบบชินจังเกิน เล่นแบบโคตรเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางไอ้เหี้ยเดินชิลตัวปิวที่นิวยอร์ก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ออฟก็จัดเลยช็อตนี้ เขาเรียกว่ารวบแบบท้ายตารางหน้าตาราง รวบหมด เหี้ย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาจริงๆผมว่า สี่จุดเก้า ก็ไม่ได้ถึกเวอร์วังอะไรเลยนะ แม่งพร้อมตายได้ทุกเวลา เนี่ยแต่รอบนี้เราทรงเรามาดีอยู่นะ มันยิงไม่เกรงใจ สี่จุดเก้า ผมเลยว่ะไอ้เหี้ยดูไม่มีความถึกเลย เมื่อไหร่จะมี ห้าจุดศูนย์ วะ หรือไม่ก็แบบเวลห้าขึ้นไปอ่ะเวลห้าอัพอ่ะมีไหม ผมว่าโอเคเลยนะถ้าได้ถึกกว่านี้นิดนึงอ่ะ โอเคคนในเซิร์ฟเริ่มซา สูบซาบ่คนละซา กูเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย ช่วงนี้สมองสมองมัน อาจจะไม่ค่อยสั่งการนะครับพูดอะไรไปเรื่อยขออภัยด้วย อืม ไอพวกโรคจิตเอ้ย
เสือกหาพ่อมึงไง
เอ้า ไอ้แก๊งสามร้อยใหม่นี่แม่งโคตรโรคจิตเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง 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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
มันโรคจิตมากทุกคน มันจะเอาให้ได้ก็คือมันจ้องเอาให้ได้ โอเค ยอมรับในความ ไล่ล่าของพวกมึงนะ เอ้ย แป๊บนึงนะครับ ต้องตั้งลำใหม่อย่างเงี้ยแหละ กูได้ วี เอส โอ้ย เบื่อตัวเองว่ะ เวลาผมตั้งใจเล่นผมชอบวิ่งชนโล่ไอ้เหี้ยไม่รู้เป็นไร จะไม่ยอมเสีย วี เอส ไปมาดิ โอ้ยแม่ง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ตายยากตายเย็นนักนะ ฟีโลโมนไอ้มันนั้นทำหน้าที่ของมันไป อ่า กินไก่กินไก่ แม่ไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่ไปกรุงเทพพี่คิดถึงหม่าม้ายังเลย ป๊าป๊ายังเลย โอ้ สุดๆละแม่งเอ้ยเป็นของมันหมดแล้วอะตึกอะผมไม่รู้อะไอ้เหี้ยแม่งมีแต่แก๊งมันมั้งเนี่ย
ไอ้เหี้ยพี่เนมึงมามึงก็ไม่บอกนะ
เออรู้ได้ไงวะ เกมมาครับเพื่อนๆขอเปลี่ยนเป็นฟอร์ตี้แล้วกันนะฟอร์ตี้เซิร์ฟ เอ็ม วี พี ก็ไม่เหมือนเซิร์ฟอื่นด้วยคนกำลังดีด้วย
ไม่มีครับ
ขอละขอยาให้มันแบบมีแต่เซตเกราะเหล็กอะ ให้มันมีเซตบวก
ไม่มีไม่มี
เพราะอะไรเพราะว่าผมจะได้แบบว่า
นั่นพี่เสียงอันนี้เหรออันนี้เพื่อนเหรอ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาเซตสี่จุดเก้า
อ่า
ตั้งตู้เต็มไปหมดเลยเนี่ย
งงดิ คนดูน่าจะงงอะไรของมันอยู่ดีก็อ่า ถามจริงไม่เคยฟังจริงเหรอเพลงอะ
แค่นึงแค่นึง เดี๋ยวโทรศัพท์ก่อน
ล้อเล่นนะมันก็ไม่น่าไม่เคยฟังนั่นแหละ คนเคยฟังก็น่าจะอ๋ออะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ยังไงก็มีร้อยเปอร์เซ็นต์โพสไอ้ฟอร์ตี้ผมไม่เคยเห็นมันว่างเลย
ลูกหมูสามตัว
อันนี้มันอยากจะอ้าอามากอยู่ดีมันวิ่งมา
มีเซตสี่จุดเก้าลง
พี่โกเข้าพีเอสดิพี่โก
วัยรุ่นอาอา
ตายเว้ยสัตว์ เฮ้ยมีตัวห้าสิบจริงหรือเปล่าเนี่ย
อะไรวะน่ะ
เอาปั๊มยาสามช่องไงมันจะได้เร็ว
โอ้โห
What the fuck no ไม่เอาเด้อแบบนั่นอะโอ้ละไอ้เหี้ยปั๊มยาสามช่อง อ่า
ระวังนะเพื่อนมาเยอะเลย
อ่า อ่า yeah มึงเป็นแบบกูไม่ได้เรื่องในอดีตกว่าจะผ่านมาได้ เห็นกูทำว่ามันจะง่าย
เซิร์ฟนี่แม่งไม่นัวเลยวะ เฮ้ยข้างในมีข้างในมี
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงได้นัวแน่มึงมาดิ
โอ้ยตัวเดิมนี่หว่า ข้างหลังก็มีอีกที่เอาข้างในก่อน
พี่พี่เดี๋ยวผมดันให้ก่อนพี่อย่าอย่าอย่าดันนะ
เอาข้างหน้าก่อนเอาข้างหน้าก่อนเอาข้างหน้าก่อน
ชิบหายแล้วแม่งกูได้อาอาแล้วไอสัตว์
เดี๋ยวพดก่อนเพื่อน
อา
มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเข้าตัวหน่อย
อา อะไรกูนึกว่ากูจะได้กูนึกว่ากูจะได้อาอาไอ้เหี้ย <laughs> เห็นกูทำมาว่ามันจะง่ายส่งสัญญาณว่าอะไรส่งสัญญาณว่ากูอันตรายเหี้ยมาดิ
ขอร้อง อย่าหยุดร้อง
เออขอลองอย่าหยุดลอง อ่า
ไอ้เหี้ยอะไรวะร้องได้ไงวะเพื่อน
ไม่ต้องงงไม่ต้องงง พลาดเองอ่ะออกมาชาร์จผิดด้าน มาดิ
ยังไม่ยังไม่ยังไม่ยึดยังไม่ยึดไอ้แชมป์คนไม่รอเพื่อนวะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ไม่ดีอยู่แล้วได้ไฮไลท์อย่างเงี้ย สี่จุดแปดอาร์มาทุกคน อา อา
เมื่อกี้เห็นไก่มันเข้าไปบวกสองตัวเลยตามไป
มึงไปแบบกูไม่ได้เรื่องในอดีตกูจะผ่านมาได้เห็นกูทำมันยังไงส่งสัญญาว่ากูอันตราย ผมเริ่มร้องไอ้เพลงเพลงวันมิวบ่อยเกินไปละอย่ากลัวคนรำคาญเหมือนกันนะ อืม อืมฮึ อย่ารำคาญกันเลยนะครับ เป็นสไตล์ผมไง อ่า ได้ได้ได้โคตรชอบเลยลงมาให้กูปั๊มเรื่อยๆเนี่ย โอ้โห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  โห เหี้ย แม่ไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่ไปกรุงเทพ เพลงคิดถึงป้าป๊าจังเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
มายังไร
เฮ้ยไหนศักดิ์ศรีหัวแคนพวกมึงอะ ศักดิ์ศรีหัวแคนพวกมึงอยู่ไหนหรอฮะ
คืออะไรวะศักดิ์ศรีหัวแคนคืออะไรวะ
มันเยอะเพื่อนเยอะธรรมดาแล้ว
เอาเฮ้ยกูถามมาศักดิ์ศรีหัวแคนอยู่ไหนควาย ตอบดี กูถามมาศักดิ์ศรีหัวแคนอยู่ไหนวะฮะแคนโซล่าเฮ้ยห้าห้าอยู่ไหนวะเฮ้ย
เฮ้ยเงียบดิเงียบดิเงียบดิรำคาญหรอเงียบดิ
เสดำเพื่อนรัก
อะไรวะ
ครับผม
ครับ ขอของหน่อย
ว่าไงเพื่อน
มันดราม่าอะไรกันไม่รู้นะน่าจะเป็นเรื่องของระหว่างแก๊งระหว่างแคนผมขอไม่ยุ่งเกี่ยว เพราะว่าผมอาอาอยู่หน้าโพสต์ก็พอใจละ
และอ่อนมันก็คืออ่อน
พูดเลยกูไม่ต้องเฟซ
What the fuck
เอ้ยสิบเอ็ดคนเอาห้าคนไม่ลง
พี่โก้ขวาพี่โก้
เอ้ย น่าสมเพชจริงๆ
เออน่าสมเพชนะ
มันบัฟอะไรกันวะ
ใช่ไหมน่าสมเพชนะ
ขยะก็คือขยะครับไม่ต้องเฟกครับ
เป็นวัยรุ่นจี
ใช่ไหมใช่ไหม
ที เอ แน่เลยเชื่อมันพูดอะไรของมันวะ
ไหนห้าห้าเฮ้ยไหนห้าห้าสั่งโถมเลยเหรอสั่งโถมเลยเหรอฮะ เสสั่งโถมเลยเหรอครับฮะ
หัวร้อนไงหัวร้อนไงเกียดแจ็คหัวร้อนไง
สภาพ
ขยะก็คือขยะ
เออ โคตรเอ๋อเลย ไปเจอแค่อื่นมาคิดว่าเก่งไงแต่ไม่เก่งหรอกเฮีย คิดว่าตัวเองเก่งมั้งนะเจอแค่อื่นอ่ะอ่อนๆอ่ะ
เออเออเก่งอ่ะก็พอตัว
โซล่ายังเอ๋อเลยเฮีย
อ๋อนึกว่าแต่แทนกู
แอมมันเอ๋อสุดแล้ว
เอาเอาไอ้เหี้ยอะไรกันแน่เนี่ยกูฝรั่งฟังตั้ง
เอ้ยโซล่ามันเอ๋อลอง
อ๋อโซล่า
นาน
โซล่ามันเอ๋อกว่า
อะไรก็ไม่รู้ อะไรเซิร์ฟนี้มีแคนโซล่าด้วยเหรอ แคนโซล่าเซิร์ฟแท้น่ะนะ ใช่เหรอวะ พวกนี้บางทีมันก็อ่าอานะใช่เหรอวะ ไอ้เหี้ยเดวิ เก็บไม่ได้นะ อ่า เดี๋ยวโดนกูแน่มาดิ Easy ว่ะไอ้เหี้ย เว้ยได้แคมป์มันก็ดีอย่างนี้แหละครับทุกคน
นอกจอเปล่าในเซิร์ฟอะ
โอ้โห ยิงให้ด้วยอะ เผื่อจะเข้ากันมา โอ้มันนัวมากเลยเนี่ย ผมรู้สึกว่าโชคดีนะครับที่แคมป์ ถ้าวิ่งเล่นน่าจะตายนานละ โอเค
เฮ้ยเฮ้ยแกโซล่าปิดไมค์เลยเหรอ โซล่าปิดไมค์เลยปะเนี่ย
เล่นเงียบๆเถอะเล่นเงียบๆเถอะ
ข่าวอีกแล้ว เหี้ยลุมทั้งแคน
ขอร้องเล่นเงียบๆเถอะ
เฮ้ยผมถามจริงไหนศักดิ์ศรีหัวแคนคุณน่ะศักดิ์ศรีอยู่ไหนอะ ฮะ ศักดิ์ศรีอยู่ไหนอะครับ
เป็นไรอ่ะเป็นอะไรก่อนอ่ะ
อย่าหลอนนะอย่าหลอน
เออ เป็นไรอะทำไมต้องด่า
เป็นไรก่อนไอ้ที่บอกเป็นไรก่อนสั่งลุมกูเล่นห้าห้าบอกสั่งลุมคืออะไรหรอเป็นไรก่อนไม่ทนายแต่เล่นทนายกูงง
คือไรหรอคือไรหรอ
เป็นไรก่อน
อัดคลิปโชว์เลย
เออเอาแล้ว
ไม่อยากอ่านหรอกครับ รู้อยู่แก่ใจอะครับ รู้อยู่เต็มอกอะครับ
สรุปคือมีแคนโซล่าด้วยนะเซิร์ฟ เอ็ม วี พี
เอาเป็นว่าแข่งกระจอกครับเออไม่ต้องพูดเยอะไอ้เหี้ย
เอา
เล่นมาเล่นมาเพิ่งยิงได้ในเพิ่งคุยเหรอ
เฮ้ย
อะไรนะอะไรนะกูเพิ่งตื่นมึงเอ๋อเปล่า มึงไปวอแข่งใครมาหรือเปล่าฮะ
มึงคุยมึงมึงบอกแคนมึงดิ
แคนอ่อนอ่ะไปวอแข่งใครมาเปล่าเฮ้ย มึงเอ๋อเปล่าเฮ้ยกูเพิ่งตื่นไหวเปล่า
อ้าวมึงเพิ่งตื่นแล้วมึงพูดอะไรอ่ะ
มึงเพิ่งตื่นอะไรมึงเพิ่งตื่นอะไรเป็นไรอ่ะ
บอกเพิ่งตื่นอะไรของมึงอ่ะเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
ง่วงนอนนะเปล่า
วัยรุ่นทะเลาะกันทุกคนวัยรุ่นวอลแคน
ทวงแล้วง่วงนอนไปนอนไปนะนอนเถอะ
ไม่รู้ว่ากูขออ้าอาอยู่ในพวกของกูนี่แหละ อยู่ดีเซิร์ฟก็เดือดไอ้เหี้ย โอ้ย แม่งไม่ช้าสักทีปอแป๊ะปอแป๊ะอยู่นั่นแหละ มึงยาวชัวร์ไปไหนมึงยาวได้เปรียบไปถึงไหน มึงมาเลยมัดมือมาเลยสามตัวเนี่ยกูก็ โอ้โห easy แล้วก็ไม่ไหวแล้ว มาดิ กูบอกว่าสาม ไม่ฟังเลย
ที่ไหนครับ เลขสิบสามครับที่ไหนครับ
โอ้ตู้เต็มอีก เชี่ยแม่งเกือบเอาชีวิตผมไปได้ไอสัตว์ผมไม่ได้เล่นยันต้องยันอย่างเดียวแน่เลยว่ะ ตู้มันเต็มอ่ะผมต้องใช้สเต็ปโซลิโซรวยนะทุกคน โอ้ยพวกนี้มันเล่นเอาชัวร์ว่ะไอ้เหี้ยกูระเบื่อเลยแล้วผมไปยันไม่ทัน
โซล่าจีทีครับ
นี่ไงกูว่าแล้ว
เลขสิบสามครับ
ยันไม่ทันก็คงต้อง เออ ป่วยมอบนะครับมันไม่ไหวหรอกจูก็ไม่ไหวหรอก พอละผมไปละเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆ อิ่มอยู่
หายไป กูอยากหายไปและไม่มีใครเห็นแต่ไม่สามารถหายไปเพราะในความจริงกูยังมีคนข้างหลังและกูคือคนข้างหน้ากูต้องเดินไปวันพรุ่งนี้วันข้างหน้า